เอาเฮ็ดหยังเฮียเสียครับ
โอ้ได้นี่รถเขาไหมครับหนึ่งคันครับรถเขามาใหม่หนึ่งคันครับรถ
อ๋อ
ฮีโน่ครับ140ครับ
โอ้งามแท้
รถ 140 รถปี51นะครับรถเป็นรถก็ได้15ปีนี่ครับ10ปีนี่ครับ รถปี51ครับรถ เอโอ54มั้รถเล่มพร้อมทะเบียนอม
แม่นครับ เออดีดอกเอาไม่เล่นบ่เฮียเสีย
เอโอ 5นี่ ไม่เลยครับไม่เลยรถแท็กซี่ดีครับมาจากห้างครับเบรกทิฟฟี่ครับเบรกร่มทิฟฟี่ทุกอย่างดีหมดครับ
โอ้ โอ้เบรกชิฟฟี่อย่างดีบ่ครับนี่
แบต เบรกทิฟฟี่เราใช้แต่ร่มสามชาพุ่นน่ะตัดตารันพุ่นล่ะมักขันผู้มักบีบเฮ็ดไหมรถคัสซี่บ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องรถคัสซี่รถ5ปี6ปีเนี่ยห่วงรถบ่ต้องห่วงรถเอามาใหม่ครับรถมาใหม่
โอ้ อืม
รถมาใหม่ได้ไปหาพี่น้องเบิ่ง
ป้าติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยตัวนี้ไหม
อยู่ครบอยู่ครบเฟี้ยงย่างดีเฟี้ยงรถแล่น
เป็นไงรถล่องบ่ครับนี่
แล่นจำใช่ไหมพี่น้อง
<laughs>
ผมแล่นมาแล้วผมขับมาแล้วขับมาหันนี่ล่ะมาพอดมาหันนี่แล้วรถมาจากบุรีรัมย์
อืม โอ้
รถมาจากบุรีรัมย์เลยครับพี่น้อง รถห่างแท้รถยาว5 เมตรนะพี่น้อง
อืม
พี่น้องให้ราคาดีผมก็สิขายแต่ว่านี่ผมเดี๋ยวมาแจรถไถครับมาแจรถไถซี่แต่ว่าก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องสนใจทักมา
เออแล้ว เออ
ที่ตามผมตลอดหมู่ FC แหละครับพี่น้อง FC ฟังไทยฟังลาวฟัง ที่อยู่ต่างประเทศแหละครับที่มารถหกล้อที่บรรทุกแรงร่องโอ้ยแจง่วสบายพี่น้อง แจง่วแจเฟี้ยงบ่ต้องห่วงรถ5 เมตรแรงดีครับบ่ต้องห่วงเคียงดีเคียงเดิม
ยางใหม่เนาะ
ครับบ่ต้องห่วงกองดีสุดย่างดีเคียงติดง่ายเคียงฟิสตาร์ทติดง่ายครับ
อ๋อ แอร์เย็นบ่ครับนี่หัวหน้า
แอร์มีครับแอร์เย็นครับ
โอ้
แต่ว่าไปเติมยาจังหน่อยครับตัวนี้ยาผมชี้มามันเป็นแต่ยาเพิ่น
มึงภายในนะครับ
ภายใน เอาง่ายเงียบเลยพี่น้องรถดีบ่เป็นรถห้างเด้พี่น้อง
อ๋อทีเดียวว่าหมอลำซิ่งวะ
โอ้ย
<laughs> รถไหม
รถบาร์มาลำซิ่ง
โอ้ถ้าเมามากก็นี่ได้เนาะ
เอามาเดิมๆเลยไปเสาวิทยุก็มีเลยพี่น้องเสาวิทยุมีสิแต่งปรับปรุงให้เดิมอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาไปกับผู้สาวว่าหน่อยหาเด้เที่ยวข้างล่างเที่ยวอะไรพวกนี้พี่น้อง
<laughs>
เอาพวกนี้ประมาณก็มีครับพี่น้อง
ประมาณปลดออกก่อนดิ
เนี่ยประมาณพวกดอกวันสิซักพี่น้อง
อืม
ตอนนี้รถซ้ำไปเที่ยวข้างล่างเกี่ยวว่าหน่อยหนาไปเหรอพี่น้อง ผู้มาเที่ยว
เออ
ผู้มาเที่ยวก็ไปใส่งาน ไปหาเงินหาคำหมดแล้วพี่น้องซื้อซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่บ่ต้องไปห่วง
เออ
มาฮอดพี่น้องก็ถือใจมาเบิ่งมาถามมึงไว้สักบาททักมาถามจักบาทเสียครบล้อ
โอ้
FC ผมอยากได้เท่านั้นสี่เรียนรถ ผมซื้อมาเนี่ยบ่มีปัญหาครับรถผมขัดมาเลยพี่น้องขัดมา
อืม
รถซื้อมาแลนรถไถผู้ใดได้ราคาก็สิเรียนดีครับรถมัน140พุ่นเนาะรถปี51จังไงสิไปซีเรียสจังเนาะรถปีหายรถสีบางเดิมพี่น้อง
เออ อืม
ใช่ไหมแต่ทำไมต้องครับสีเทาเล็บมี่พร้อมโอนคือเก่าล่ะ
อืม ฮอร์โมน ติดง่ายบ่ลองติดเนี่ยพี่น้องมันเมืองแนบยัง
โอ้ยรถติดง่ายบ่ต้องห่วงรถติดง่ายอยู่แล้วรถมาตรฐานแล้วไอ้ตัวอยู่แล้ว
โอ้เสีย เออ
มาตรฐานกระจกไฟฟ้าดิ
กระจกไฟฟ้าพร้อมอีกบ่ เอ้ยติดไปเปิ้นมึงแนบยัง
ตัวน่ะ
โอ้ติดง่ายเดี๋ยววะ
ยังขึ้นบ่ได้
เจ๊ยังขึ้นมาเลยบ่
ลมมีเจขึ้นเบิดเจคมฮอนเจยังขึ้นเบิดนี่แลนบ้านผมแลนมาหันแลนร้อยเก้าแลนได้90แลนได้80อันหมู่บ้านเนี่ยแลน120ไปเลย
เจ๊ลมกำลังมาเนาะ เออ
พูดน่ะยาดียังดีบ่ได้พี่น้อง
เอาจกไฟฟ้าให้มันขึ้นบ่
เกินมาเป็นรถห้างนี่นี่น่ะ
ป๊าดดิดอก
บ่ได้ ขึ้นดิ แล้วนี่สิให้กระจกหน้าซ่าใส่ซ้ำ พุ่นกระจกหน้าซ่าใส่แผงใส่เสาธงคิวแฟะ
ไหนอ่ะน้ำคุณเนี่ย
ขึ้นคือกันบ่ต้องห่วงรถผมรถห้างนี่พุ่นน่ะ
เห็นบ่ โอ
แต่ดัง
้
พุ่นน่ะ แต่ดังไฟออกซื้อรถพี่น้องบ่ซีเรียส มีของดีบ่โซ่โดนพี่น้องของดีบ่โซ่โดนหรอก
อืม
รถบ่ได้ห้างบ่ได้เพดอกพี่น้องมาเบิ่งเอาจะได้มาเบิ่งติดตามกด
เป็นแลนส่งงัวนี่คืออีดาดานแน่นอนลูกพี่
โอ้ยแล่นพูดแล้วแล่นขึ้นเขาแล้วมาเอาเบรกจุกจักจุกจักสำหรับพ่วง
โอ้งามตัวนี้
โอ้ยขันมาแต่
ลูกพี่ไปเอามาใส่ครับคันนี้
รถ ผมมาตามบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
โอ้ไปเอามาแต่บุรีรัมย์เลยเนาะแม่นบ่เพิ่งมาฮอดเลยบ่หัวหน้า
รถ งานผมมาฮอดมาไปจอดเอียดมานี่ไหม
นี่ก็มาฮอดก็รีวิวให้
รีวิวให้มันเลย
เพิ่นเบิ่งเลยเนาะ
ถ่ามันเลยบักได้รถหาเม็ด
เออ
หา140เนาะรถ
เออเชียง140พร้อมดิ
รถปีใหม่ดิรถ140รถยังก่อน L ยังก่อน L ที่เขาว่ามันเห็นไหม
LO5 บ่
L หารถรุ่นใหม่ดิบ่แม่น LOC ดิ
แม่น
L หาตัวใหม่เลยตัวแบบขึ้นมาเป็นซีรีส์500แล้วตัวนี้
อืม โอ้
ตัวนี้สิขึ้นมาขึ้นมาเป็นหัวรุ่นบัก
โอ้งามงามเนาะ สีเดิมบางเนาะ
ดามบางเดิม
อืม
รุ่นนี้ มันตะกี้ว่ามันบ่แม่นรถสิงไฮเทคเด้มันรถฮีโน่สมอแท้เด้พี่น้องบ่แม่นสิงไฮเทค
อืม สมอแท้เออแม่น
มันเป็นสมอแท้
เพราะมันถือว่าปี51ก็ถือว่าหาอันนี้อยู่เด้เนาะ
รถมันบ่เป็นรถสมอแล้วบ่แม่นรถนั่นบักซูเปอร์เซีย
แม่นเป็น เออ
มูซูเปอร์เซียบ่แม่นอันนี้มันเป็นรถนี่แล้วฮีโน่แล้วมาถามมันห่วง
มัน แม่น อันนี้สมอกับสมอเงินของมันเลยเด้เนาะ
แม่สมองมัน
แม่นกันเด้อ
ตัวนี้สิใส่หมวกนี่พี่น้องใส่หมวกไปใส่กระจกหน้าซ่าเรียบยากใส่เสาธงปิวแฟะแฟะส่งรถไถ เฮ็ดหางลงมานี่พี่น้องบ่ต้องห่วงคันพี่น้องจะได้ก็เอาคือเอาเลยพี่น้องขาย
อืม เออให้คือเก่า
ให้เขาให้เขา FC ทุกคนให้เขา
<laughs> กัน FC ขอก็ให้คือเก่า
ให้เขาให้เขา
อืม
แต่ว่าจะแพงยังไงมันก็บ่แพงคือว่าแพงดอก
เออ ก็ลูกพี่เอามาอั่นแพงอยู่เด้เนาะแพงบ่
โอ้ยแพงเอาว่า
เออ
3ขึ้นเลยพี่น้อง
เออ
มาก็ได้บอกตรงๆเลย3ขึ้น
กัน เออแต่กันขอก็สิให้คือเก่า
ให้เขา
<laughs> กัน FC ขอ
เอามา3 แล้วมา 3แล้ว
เอามาสามแล้วติโอ้งามงามงาม
เอามา3คืน3 กล้วยแล้ว
มาฮอดผมก็มาถ่ายเด้อพี่น้องถ่ายเลยแหละ
มาเสียมาซื้อ
เออไอ
มาแทนรถ 115คันนั้นล่ะพี่น้องคันนั้นไปส่งรถไถตัวหน้าจักรบัดนี้ก็เลยว่า
เออ อืม เออ
เห็นก็เลยว่าไปเบิ่งกับน้องว่ามักก็เลยเอาเลยดิไปซื้อรถบ่ถามเฮ็ดพี่น้องไปฮอดมักเอาเลย
<laughs> อืม แม่น
ไปซื้อรถบ่แม่นไปซื้ออย่างอื่นไปซื้องัวก็ได้งัวซื้อรถก็ได้รถเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เออกันมันมาซื้อมาต่อกันต่อแล้วกันเพิ่นให้ต่อก็เอาเลยเนาะ
มัก เอาเลยเอาเลยเอาเลยแม่นผมเป็นคนมาหยัง
เออ <laughs> แม่น
รถพอรถมันเป็นรถแบบว่าง่ายๆซื้อง่ายขายคล่องบ่ว่าไปฮอดโสนั่นโสนี่รถมันธรรมดาล่ะพี่น้องมือสองอย่าไปซีเรียส
แม่น แม่น
การซื้อรถ มันดีกว่าแนวอื่น
กันซื้อมือแรกก็เท่าใดก็ลูกพี่
โอ้ยมื้อแรกคันรุ่นเนี่ย
ครับ
คันมันเงินสดเลยมันล้านกว่าพุ่นแล้วพี่น้องล้านขึ้นล้านขึ้นอยู่แล้วเพอผมซื้อหลายคันแล้ว
<laughs> เออ แม่น
จะบอกกันรถพ่วงมันน้องก็ซีรีส์500ที่เขาซื้อมาบักวิกเตอร์หน้าดำซื้อมาแต่ตัวรถประมาณ2ล้านกว่า
อืม เออ
ซื้อแล้วก็ขายก็เลยพี่น้องขายก็
อืม
2ล้านกว่าซื้อมา
แต่รถไถก็ยังอยู่เด้เนาะยังเออ
ยังคือเก่า แมคโครก็มีขายเขาแหละบ่ได้มัก
แมคโครเพิ่นถามอยู่เด้
แมคโคร
FC เพิ่นถามว่ามีแมคโครน้อยบ่พอดาวเพิ่นว่า
แมคโครมี โอ
ก็เลยว่า
้ดาวไว้ซื้อสดอย่างเดียวพี่น้องแมคโคร
แม่น
น้ำลุงลุงใหญ่
แม่น
สิขายอยู่
ก็แม่
พ่อใหญ่ผู้ผมเนี่ยพี่น้องกัน
แม่นลุงอะเลาสิขายอยู่แม่นบ่
ขายกันแมคโครขายกัน ขายเบิดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างขายเบิด
อืม แมคโครตัวใดก็ที่เลาอั่นสิลง
ซูเปอร์
ซุปเปอร์บ่
เอ็กก็ขายแล้วเดี๋ยวตอน
อืม
รุ่น 10มักมันซุปมันรุ่น 15 Y15 เออโกเปโก้
อืมเหลือรุ่น10 โกเปโก้บ่ โกเปโก้อ๋อ
โกเปโก้ซ่านี่มีเบิดแหละขายเบิดขายดอกขายดาวขายเบิดทุกอย่าง
แม่น ผู้ใดที่ว่าสิได้อยากได้เนาะ
แม่นแต่ว่ายิงฮีโน่คันนี้ก็
แม่น แม่นห้างหุ้นส่วนนั่นของพ่อใหญ่เลาก็สิเลาบอกไปลงหลายเที่ยอยู่เดะเนาะ
FC เบิ่ง แม่น
แต่ก็บ่ได้ไปลงอันนี้พ่อใหญ่เลาก็มาเล่นอยู่บอกไอ้เสกไปหลายเที่ยเดะเนาะ
เออบ่มีเวลาไปบ่มีเวลาไปผมก็ทำงานด้วยกันพี่น้องอันนี้คือ
แม่น ทำงาน
รถ ก็ต้องปัดน้ำฝนปัดได้เด้พี่น้องปัดได้ทุกอย่าง
ปัดออก
ป๊บป๊บป๊บรถระบบดีเบิดล่ะพี่น้องเอาวันนี้
อืม แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟังพี่น้อง FC ฟังไล่ฟังไทยฟังลาวฟังไทยแล้วเว้ารั่วจังหน่อยหัวมวนไปมันก็เว้าสับขาหลอก
เออเว้าพอม่วนเนาะ
แม่นแม่นเอาบ่พี่น้อง
เว้าม่วนๆผู้ใดที่ว่าสิอยากได้ก็มาเอาเนาะครับ
แม่นแม่นบ่ได้ซีเรียสผมเป็นคนง่ายๆซื้อง่ายขายคล่อง
อืม กันขอก็กันขอก็คือให้
แม่นให้แต่ว่าขอต้องเอาเงินให้ดิบ่แม่นขอซื่อๆดิ
กัน อืม
ขอซื้อบ่ได้เด้เนาะมันซื้อมา
<laughs> ขอซื้อก็บ่ได้ดอกมันสิบ่มีอั่นเงินขายไม้อั่นซื้อรถดีๆมาให้พี่น้อง
โอ้ย แม่นของฟรี
กันเพิ่นขอ <laughs> อืม
ของฟรีก็มีแต่ซองกับป้าแหละพี่น้องของฟรีเนี่ยแต่ว่าเฮาก็
<laughs> อืม
ธรรมดาเราพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นั่นล่ะ
FC ฟังไทยฟังลาวผู้อยู่เมียงนอกเมียงหน้าพุ่นล่ะพี่น้องอ้าวสวัสดีครับ
เออ